คนทุกคนมีความทุกข์ไปคนละแบบ รายละเอียดล้วนแตกต่างกัน ความทุกข์ของแต่ละคนก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ว่าของใครทุกข์น้อยหรือมากกว่ากัน เพราะจิตใจของแต่ละคนมีความเปราะบางและละเอียดอ่อนไม่เท่ากัน จะทุกข์มากหรือทุกข์น้อย ความทุกข์ก็มีผลต่อชีวิตไม่ต่างกัน ต่างคนก็ต่างมีปัญหาชีวิต ต่างคนก็ต่างอยากมีความสุข ต่างคนก็ต่างอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ละคนต่างมีความทุกข์เป็นของตน และต้องก้าวผ่านความทุกข์นั้นไปด้วยตัวเอง ความทุกข์ที่เจอจะทำให้เราเติบโตมากขึ้น ความทุกข์ที่เจอจะทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น ความทุกข์ที่เจอจะทำให้เราเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น และความทุกข์ก็ทำให้เรารู้ว่าความสุขมีค่ามากแค่ไหน